สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาปลูกผักค่ะพี่น้อง หนาวหนาวหนาว บัดใดบุ๋มก็สิเข้าค่ะ เพราะว่าบุ๋มได้กล้าผักมาแล้ว ฝนก็ตก ลมก็แฮงค่ะพี่น้อง ฝนตก ฝนตกรินปล่อยๆ ค่ะ บรรยากาศของเฮาเนี่ยพุ้นน่ะ ลม ลมวอยวอย หนาวหนาวหนาว ฝนตกพายุเข้าค่ะ ทั้งสัปดาห์เลย มา เฮามาปลูกผักกัน มาเบิ่งว่ามื้อนี้บุ๋มได้อิหยังมาแหน่ หลังจากที่บุ๋มไปเลือกซื้อกล้าผักเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งบุ๋มถอนต้นบักพริกออก เดี๋ยวหยับกล้องเข้าไปอีกก่อนค่ะ ขยับกล้องออกไปอีกก่อน แบบนี้เลย นี่เนาะค่ะ เป็นกระบะเก่าเนาะ กระบะเก่าที่บุ๋มถอนผักไปกินแล้ว ที่อยู่ในต้นบักหุ่งแล้วก็ต้นบักพริกเนี่ย บักพริกนี่บุ๋มก็สิถอน บุ๋มจะไปใส่ซุปหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มปลูกผักแล้วบุ๋มสิไปซุปหน่อไม้กิน อันนี้เอาไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ อุ้ย หนาว <laughs> บ่เข้าสวนก็บ่ได้ เดี๋ยวกล้าผักมันสิเน่าเป็ดเปะ บุ๋มย้ายกระบะเข้ามาในฮ่มค่ะพี่น้อง ถ้าเอาไปข้างนอกนะมันสิเจอฝนค่ะ มันสิเจอฝนแล้วดินมันแฉะเกินไป แล้วพืชผักของบุ๋มมันจะเน่าเนาะ รากมันจะเน่า นี่บุ๋มได้มาพี่น้องค่ะ โอ้ย หนาวหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ สลัดคอสค่ะ สลัดคอส เบิ่งแหน่ เบียดกันคักเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ หลายหลายค่ะ มื้อนี้บุ๋มซื้อมาสองแผงพุ้นเด้อ สลัดคอส เพราะว่าลูกๆ มักค่ะ ลูกๆ มักกิน เขาลองชิมแล้ว เขาลองชิมกินแล้วเขาเลยติดใจ บุ๋มก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่ นี่ บัดนี้บุ๋มก็เลยไปเอานี่มาอีกพี่น้อง บ่เข็ดค่ะ บ่เข็ด บรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีที่หนูกินไปแล้วบุ๋มก็เลยเอาบรอกโคลีมา ซื้อมา เอามาสำรองเบิ่งต้นเขา จนแคะแก่นแล้ว แก่นคากระถางแล้วค่ะ อยากออกแล้ว แสดงว่ารากมันตึมแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปบุ๋มจะมาปลูกอันนี้ดีกว่าเนาะ แต่ว่าคลิปเนี่ยบุ๋มจะเอาสลัดคอสนะคะ ปลูกลงในกระบะนี่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวส่วนที่เหลือบุ๋มก็จะไปหาหม่องปลูกใหม่เนี่ย ไปหาหม่องปลูกให้เขา พื้นที่บุ๋มเต็มหมดละ เดี๋ยวคลิปนี้เฮามาปลูกแค่แผงเดียวค่ะ เนี่ย แผงหนึ่งนี่ แผงน้อยๆ นี่ค่ะ หลายต้นอยู่เด้นี่ มันก็สิปลูกลงนี่แหละค่ะ ไปใส่ดินเก่านี่แหละ นำดินเก่ามาใส่ให้เกิดประโยชน์เนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่งเนี่ย มันตากฝนหลายอะ ตากฝนเบิดมื้อเบิดคืน มันก็จะพรวนดินก่อนเนาะค่ะ พรวนดินก่อน เป็นดินเก่าของเฮานี่ล่ะ หลังจากที่บุ๋มพรวนแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าดินเขาชื้นอยู่เนาะ ดินชื้นบุ๋มจะบ่เอารดน้ำหมักเนาะ แต่ว่าบุ๋มจะใส่ปุ๋ยคอกแทนค่ะ บุ๋มมีปุ๋ยขี้ม้าแล้วทีนี้ <laughs> จะใส่เป็นปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกขี้ม้า โอ้ย หนาว เนี่ยค่ะ บุ๋มก็จะใส่บ่หลายดอกค่ะ เดี๋ยวมันนี้เอาผสมให้เจือจางเนาะพี่น้องค่ะ บุ๋มก็จะผสมอีกค่ะที่นี่ ผสมคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย คีบได้ คีบได้ จมเนี่ย บุ๋มก็ผสมดินคลุกเคล้ากับปุ๋ยคอกเข้ากันแล้วเนาะค่ะ บุ๋มก็จะเกลี่ยหน้าดินให้มันส่ำกันเนาะ ก็เฮ็ดคือจั่งที่บุ๋มเคยปลูกมาล่ะค่ะ แต่ว่าคลิปนี้นะที่บุ๋มปลูกต้นกล้า บุ๋มจะบ่ใส่น้ำหมักรดเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำหมักรดลงไปดินมันก็จะแฉะอีกค่ะ บุ๋มก็เลยเลือกใส่เป็นปุ๋ยคอกแทนเนาะค่ะ ปุ๋ยคอกแทน ใส่น้อยเดียวค่ะ ใส่น้อยเดียว ปุ๋ยคอก เป็นปุ๋ยคอกมูลม้าค่ะพี่น้อง ที่บุ๋มตากนั่นล่ะค่ะ ตากไว้ใส่นั่นล่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ นี่ต้นกล้าของเรา ต้นกล้าคอส เดี๋ยวมาแยกต้นกล้าปลูกกันเลยค่ะ สลัดคอส นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> บุ๋มเรียงไว้แบบนี้เลยค่ะ จองที่ไว้เนาะ บุ๋มจองที่สลับฟันปลาไว้ เดี๋ยวนอกนั้นเนี่ย อันที่เหลือเนี่ยค่ะ ต้นกล้าที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวบุ๋มจะไปหาหม่องปลูกให้เขา หรือว่าเราจะปลูกใส่ในกระถางก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าดินบุ๋มบ่มีแล้ว บุ๋มจะไปหาเล็มเอาค่ะ เดี๋ยวจะไปซอกแซกหาปลูกเนาะค่ะเนาะ มาปลูกกันเลยค่ะ วิธีปลูกของบุ๋มก็ง่ายๆ ง่ายๆเนาะค่ะ มือใหม่เรียนรู้ไปนำกันเลยเนาะ บุ๋มก็มือใหม่คือกันค่ะ มือใหม่ มือใหม่หัดปลูก แป๊บหนึ่งเด้อ ดึงเสื้อขึ้นก่อนค่ะ ดึงเสื้อขึ้นก่อน ปลูกลัดเคิ่งลัดกลางไปแบบนี้ล่ะบุ๋ม ปลูกผักกินเองในบ้านง่ายๆค่ะพี่น้อง ผักปลอดสาร ปลอดสารเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้ที่บุ๋มจะเอิ้นผักปลอดสารก็คือเขามีปุ๋ย เขามีปุ๋ยเคมีผสมเข้ามานำเนาะ แต่ว่าเราจะบ่ใส่พวกยาฆ่าแมลงหรือว่าปุ๋ยเคมีต่อไปเนาะค่ะ ถ้าผักอินทรีย์เนี่ยมันจะบ่มีปุ๋ย พวกปุ๋ยเคมี ผักอินทรีย์ก็คือผักที่เรากล้าเมล็ดเองที่เขาบ่ได้ซื้อมาจากทางร้านที่เขาผสมกับพวกปุ๋ยเคมีนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย เห็นบ่ ง่ายๆ บุ๋มบ่ได้รดน้ำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวบุ๋มจะให้รอให้เขาฟื้นโตอีกก่อนค่ะ ให้ฟื้นโต ให้รากเขาเดิน ให้เขาฟื้นโตนั่นล่ะค่ะ รากเดินดีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่พวกปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ใส่ฮอร์โมนที่เราเฮ็ดเอง ที่เราหมักเอง พวกน้ำหมักต่างๆนานาน่ะค่ะ โอ้ บรรยากาศ พี่น้องคะ เบิ่งแหน่ ลมวอยๆ พุ้นน่ะ พืชผักของเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ